มาสายมาเลย
ตรงตรงตรง
พูดไปด้วยแม่ว่ารางเข้าแล้ว
ไม่มี สวัสดีค่ะ ตอนนี้รางคอลเลคชัน3เข้ามาแล้วนะคะ ไปดู สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ทุกๆคน พี่สุวนันตาวุฒิแล้วก็พี่วีระ บุรุษนะคะ ตอนนี้ราง คอลเลคชัน3มาแล้ว
น้ำไฟเนี่ยคือ
นะ
พ่อบอกมันน้องขาด
เอาหายมาสนิทกับสนิทก็46
ไม่ยังล่ะ
46 46คูณ3
เขาก็คือว่า
คือทรงหน่อยกว่าเก่าบ่
เขาก็คือว่าหายขาดเนาะ
เขาเฮ็ดตามไอ้นี่ ไอ้เขาเรียกว่าไอ้กิโล
สวัสดีค่ะ
โมแมน
คุณสนอะไรซิ่ง
ไป โทรไปด่าพ่อเขาเสียศูนย์อยู่เจ๊
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะ
มันบ่ได้ว่ามันมาเท่าไหร่ ออกกิโล
คอลเลคชัน3ที่ ทุกคนรอคอยมาแล้วค่ะ ช่างก็รอคอย
เอาดิแจ๊คไปคุณไปแก้ดิใครจะแก้ให้เองวะ ตายแล้วคนขับ
ที่
<laughs>
ธรรมดามากคนเดียว
อ๋อ
ธรรมดามากคนเดียว
ก็นี่ไปเปลี่ยนคนขับใหม่เด้
คันนี้คนละคัน
หายบ่
อ๋อ มันอัน
ให้คนซอยขับนะ
ขนาดมันหน่อยลงเนาะ อุ้ยตาย คุณทายมันกล้องมันกลับมาหาฉันอะ
อันนี้คือนั่นเฉยๆนี่คือแฟดมันเฉยๆ
ไม่ใช่มันกล้องมันกลับใช่ไหมเมื่อกี้อ้าวมันกลับคืนแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผู้ชมลายตา ไปนั่งรอในร่มดีกว่า
แต่ของทำไมไม่เอาไว้ในรถอ่ะมันจะไปเพื่อ
เดี๋ยวจะเริ่มทำให้ตามคิวที่จองไว้นะคะคอลเลคชัน3เราจะเริ่มไล่คิวและนางของมาแล้ว
อย่างนี้เนี่ย ขอเองไม่ต้องพายหรอกพายไปก็ไม่
ช่างเริ่มทำให้นะคะ
เรื่องแล้วพายให้มันเก็บ
สำหรับคอลเลคชัน3นะคะ จะมี พร้อมยิงที่จะทำให้ลูกค้าเล่นเกมกัน ก็ให้ลูกค้าไปกดติดตามใน YouTube นะคะ ช่างเขาก็จะแจกเป็นพร้อมยิง ให้ทายเลข อะไรอะเลขท้าย3ตัวอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าช่วง วันเดือนไหนนะคะ เดี๋ยวช่างเขาจะแจ้งรายละเอียดอีกทีนึง เลขท้ายรางวัลที่1อย่างเงี้ยค่ะใครผู้โชคดีก็จะได้ พร้อมยิง
เศษมัน
อ่ะมาแล้ว ตอนนี้รางเหลี่ยมชุดเดิมก็หมดแล้ว เหลือแค่มัดเดียวไอตัวสีเทาๆเราก็กำลังจะสั่งเพิ่มอีก ของที่สั่งมาแต่ละล็อตหมดเกลี้ยงเลย คุณชายเรียงขึ้นข้างไอ้นี่ได้เลย เรียงทับขึ้นไปได้เลยพอแล้ว จะไม่มีที่เดิน เดี๋ยวใครจะพิมพ์อะไรเดี๋ยวให้ช่างตอบกลับนะคะเพราะว่า ช่างเขากำลังยกรางอยู่ มีหน้าที่จับกล้องให้ช่างเฉย สวัสดีป๋าหนวดค่ะ หนูจะหนีไปอยู่ลพบุรีแล้วนะป๋าหนวด <laughs> สวัสดีผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะคะ ขออภัยถ้าไม่ได้อ่านชื่อนะคะ พอดี ตอบคำถามไม่ค่อยเก่งด้วย ใครจะสอบถามอะไรพิมพ์ไว้ ในไลฟ์เลยนะคะเดี๋ยวให้ช่างเขาตอบกลับทีหลังนะคะ สำหรับใครที่จองคอลเลคชัน3ทักมาได้เลยนะคะเริ่มทำแล้วค่ะ ส่วนพร้อมยิงพานท้ายยังไม่มาหน้าช่างคงจะทำชุดบนขึ้นก่อน ก็จะไล่ตามคิวไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ช่างก็ขนของ เดี๋ยวให้ช่างมา พูดด้วยนะคะ <laughs> ทางนี้พูดไม่ค่อยเก่งพูดไม่ค่อยเป็น
ไม่ตั้งกล้องไว้แล้วไปซื้อน้ำให้
มันจะล้มไหมอ่ะ
ตั้งกล้องไว้
แป๊บนึงนะคะ จะล้มไหมล่ะคุณ คุณให้พี่เขายกเองก็ได้มั้ง
เห็นไหม
เห็น
ไลฟ์สดได้เลยล่ะ
ผมจะให้เขาเห็น
ลูกค้าเหรอ
ลูกค้า
ลูกค้าเขาดู ของมาแล้ว
FC ผมเยอะ เขาเห็น มันเป็นเขารอเป็น แล้วแต่เขียนเลย
ไลฟ์ได้ไหนนะครับในเฟ ซหรือว่า
เฟซยูทูบอันนี้ไลฟ์เฟซ ยูทูบ เอาไว้ลงทีเดียว คนติดตามเป็น40,000 กว่า เฟซมันเป็น5,000
ยูทูบมันก็แชร์ได้นะ
ก็แชร์ได้แต่คนไม่ค่อยเข้าไปดู แต่มากก็จะดูเฟซเป็นสด สดยูทูบไปไลฟ์อ่ะคนเข้าไปดูแค่20-30 คน เยอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้ไปซื้อนะ มาแล้วนะฮะ 400 กว่ารางแป๊บหนึ่งพี่เดี๋ยวให้เขามาซื้อน้ำให้ โอเคฮะเดี๋ยวปิดแค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมจะเริ่มทำชุดบนไปให้ ทางร้านแล้วโอเคครับ